ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ สิบสาม ภาพในหัว พี่เทนเป็นอะไรหรือเปล่า พรณพันธ์เอื้อมมือไปจับต้นแขนสิบปกรณ์อย่างแผ่วเบา เมื่อเห็นสีหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เธอเองก็ตกใจไม่น้อย ที่อยู่ดีๆเขาก็จอดรถไว้ริมทาง แล้วฟุบหน้าลงกับพวงมาลัย และที่สำคัญ ท่าทางของเขาคล้ายคนที่หายใจติดขัด จนต้องพยายามสูดเอาอากาศเข้าปอด หน้าอกจึงกระเพื่อมขึ้นลงราวกับเหนื่อยหอบ เขาไม่ตอบ แต่ส่ายหน้าช้าๆ ทั้งที่ยังคงฟุบหน้าอยู่เช่นเดิม เธอเองก็ไม่กล้าเข้าไปวุ่นวายกับร่างกายของเขามากนัก ทั้งที่ใจจริงอยากจะช่วยบีบนวดบ่าและไหล่เพื่อให้เขาผ่อนคลายมากขึ้น ไม่นานนัก สิบปกรณ์ก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกับลืมตา อาการหอบของเขาทุเลาลงไป จากนั้นหันมาพูดกับเธอว่า ขอโทษที เมื่อกี้พี่เผลอหลับในน่ะ รู้ตัวอีกทีก็เลยตกใจรีบเอารถเข้าข้างทางก่อนจะเกิดอุบัติเหตุ ถามจริง หลับในเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้เขายังถามคำถามกับเธอค้างไว้อยู่เลย ท่าทางของเขาไม่มีความง่วงงุนเลยสักนิด แล้วมาโกหกเธอว่าเขาหลับในนี่นะหรือ ใครเชื่อก็โง่แล้ว แต่ในเมื่อเขาบอกมาแบบนั้น เธอจะยอมโง่เชื่อเขาก็ได้ ถ้าพี่ไม่ว่าอะไรให้กิฟขับรถให้ไหมคะ พี่จะได้พักผ่อนก่อน เธอไม่รู้ว่าหลังจากที่เขาไปถึงที่นั่นแล้ว เขาจะมีอาการอย่างอื่นอีกหรือไม่ หรือจะต้องใช้พลังงานและสมองมากเกินไปหรือเปล่า ดังนั้นจึงอาสาขับรถให้ เขาจะได้หลับตาพักไป ก่อนจะต้องเจอเจอกับอะไรที่ยังไม่อาจคาดเดาความร้ายแรง ครั้นพอนึกถึงตรงนี้ พรณพันธ์ก็อดแปลกใจไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าพุทธิธรเงียบไป ปกติต้องส่งเสียงเจ้ยแจ้วอยู่ข้างหูเธอไม่ใช่หรือ เธอมองไม่เห็นเขา เพราะไม่ได้เข้าไปในโลกของคนตาย จึงไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังนั่งอยู่เบาะหลังที่เดิมหรือเปล่า พี่ไม่เป็นอะไร พี่ขับได้ ขอบคุณมากกิฟ เขาถอนหายใจออกมายาวๆ เหลือบตาขึ้นมองกระจกมองหลังและขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางเอ่ยว่า อ้าว เบสไปไหนแล้วล่ะ กิฟว่าจะถามพี่อยู่พอดีว่าเบสนั่งอยู่ข้างหลังหรือเปล่า สรุปมันไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย ถึงว่าสิทำไมเงียบไป ปกติต้องพูดนั่นพูดนี่ไม่หยุด เธออดหันไปมองเบาะหลังไม่ได้ ทั้งที่มองไปก็เห็นเพียงความว่างเปล่า ไม่ใช่ว่าใจร้อนล่วงหน้าไปที่นั่นก่อนพวกเราแล้วเหรอ สิปกรณ์พูดยิ้มยิ้ม เธอเองก็ได้แต่ส่ายหน้ายังเหนื่อยใจกับคู่แฝดของตน สมัยที่พุทธิธรยังเด็กนั้นก็ว่าดื้อรั้นแล้ว แต่พอกลายเป็นวิญญาณก็ยิ่งเพิ่มดีกรีความดื้อเข้าไปแบบทวีคูณ กิฟไม่มีอะไรจะบอกพี่เพิ่มเติมเหรอ เกี่ยวกับบ้านหลังนั้นน่ะ อยู่ดีๆสิปกรณ์ก็พูดขึ้นเบาๆ เธอจึงลอบมองเขาจากด้านข้าง แล้วรีบเบนสายตากลับมา เพราะกลัวเขาจะจับพิรุธอะไรได้ พี่หมายถึงคำถามก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ว่าตอนที่พี่กรณ์เขาไปเมืองนอก มีคนอยู่ที่คฤหาสน์หลังนั้นหรือเปล่า และผู้หญิงคนนั้นไปอยู่ที่ไหน เท่าที่พี่เขาเล่าให้กิฟฟังก็คือหลังจากที่พี่เขาไปแล้ว คฤหาสน์หลังนั้นก็ไม่มีคนกล้าไปอยู่อีกเลย ส่วนผู้หญิงคนนั้นตายแล้วค่ะ ตายหลังจากที่พี่กรณ์ไปเมืองนอกได้ไม่กี่เดือนเอง สาเหตุการตายก็คือถูกยิง ถูกยิงเนี่ยนะ ใครเป็นคนยิง ไม่ใช่การฆ่าตัวตายใช่ไหม เขาถาม เธอจึงตอบไปว่า ไม่ใช่ค่ะ ถูกคนที่บ่อนยิงตาย คือหลังจากที่เปิดพินัยกรรมน่ะ ผู้หญิงคนนั้นได้สมบัติไปเยอะมาก ก่อนหน้านี้พี่กรณ์เคยจ้างนักสืบเพื่อสืบประวัติผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นใครมาจากไหน ถึงได้รู้ว่านางเป็นไฮโซแต่เปลือกนอกน่ะ แต่ความจริงแล้วเป็นผีพนันตัวยง พี่กรณ์เคยคุยกับทนายแล้วว่าพ่อเขาน่าจะถูกล่อลวงให้เซ็นยกสมบัติส่วนใหญ่ให้เมียใหม่ตอนที่ไม่มีสติ แต่ทนายก็บอกว่าตอนทำพินัยกรรมฉบับใหม่ขึ้นมา คุณพ่อของพี่กรณ์มีสติครบถ้วนสมบูรณ์ดีค่ะ เกิดความเงียบขึ้นในรถไปครู่ใหญ่ ต่างคนต่างไม่พูดอะไร แต่แล้วในที่สุดสิปกรณ์ก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อน มีแค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังอีกเหรอ พรณพันธ์รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องขึ้นมาทันที กระนั้นก็ยังทำใจดีสู้เสือถามกลับไปว่า แล้วพี่อยากรู้เรื่องอะไรล่ะคะ พี่รู้สึกว่าเบสมีท่าทางดีอกดีใจมากเลย ที่จะได้ไปบ้านหลังนั้น นั่งรถมาด้วยกัน จู่ๆก็ล่วงหน้าไปก่อนเหมือนรอไม่ไหว พี่ก็เลยอยากรู้ว่าเราสองคนมีความหลังอะไรกับที่นั่นหรือเปล่า ว่าแล้วเชียว ไอ้เบสทำเสียเรื่องอีกแล้ว พรณพันธ์ได้แต่บ่นให้พุทธิธรอยู่ในใจ ในหัวก็ใช้สมองอย่างเต็มที่ว่าจะบอกเขาไปอย่างไรดี เพราะหากจะบอกเขาไปว่าวิญญาณร้ายที่ถูกกักขังให้เฝ้าคฤหาสน์หลังนั้นมานานนับสิบกว่าปี คือมารดาแท้ๆของเธอเอง เขาย่อมมีคำถามตามมาแน่นอนว่าถูกกักขังได้อย่างไร และทำไมถึงกลายเป็นวิญญาณร้าย และเหตุใดกรถึงไม่หาผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้มาทำพิธีเชิญวิญญาณออก นั่นเป็นเพราะคำตอบของมันไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างเขาจะสามารถรับฟังได้แน่นอน คือว่า เออ คือเบสมักจะตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่ได้ออกไปทำอะไรแบบนี้นะคะ บางทีเบสเขาก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่บ้างน่ะ ที่พรณพันธ์พูดนั้นไม่เกินจริง เพราะพุทธิธรตายไปตั้งแต่อายุได้แปดขวบ จากนั้นก็เป็นวิญญาณที่คอยตามติดพี่สาวฝาแฝดอย่างเธอมาตลอดนับสิบกว่าปี เขาได้แต่มองโลกและคนอื่นที่เดินหน้าไปเรื่อยๆ ในขณะที่ตนเองนั้นไม่ได้ใช้ชีวิตต่อ ความคิดอ่านในบางครั้งจึงยังไร้เดียงสาไม่ต่างจากเด็กเล็ก ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที สิปกรณ์กับพรณพันธ์ก็ถึงคฤหาสน์ที่เป็นเป้าหมาย ชายหนุ่มลงจากรถแล้วมองบริเวณโดยรอบที่อยู่ใกล้คฤหาสน์แห่งนี้ ก็พบว่ามีแต่ทุ่งหญ้ารกร้างขึ้นสูง บ้านหลังที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างไปราวห้าร้อยเมตร ถนนที่เข้ามาถึงบ้านละแวกนี้ได้เป็นถนนส่วนบุคคล กระนั้นที่นี่ก็ไม่มียาม หรือพนักงานรักษาความปลอดภัยคอยเฝ้าอยู่ตรงทางเข้า เพราะคาดว่าที่ดินแถวนี้คงเป็นของใครของมัน ไม่ได้เป็นของหมู่บ้านหรือมีนิติบุคคลมาคอยจัดการเรื่องต่างๆให้เหมือนหมู่บ้านส่วนใหญ่ในปัจจุบัน หลังใหญ่มาก บรรยากาศแปลกๆจริงด้วย มิน่าล่ะคุณกรณ์ถึงไม่อยากอยู่ เขาเปรยขึ้นขณะเงยหน้ามองสิ่งปลูกสร้างแสนอลังการเบื้องหน้า แค่เขายืนมองอยู่ด้านนอก ยังไม่ได้ก้าวผ่านรั้วบ้านเข้าไป เขายังรู้สึกเหมือนตนเองตัวเล็กลีบ ราวกับเป็นแค่มดปลวกตัวหนึ่ง คฤหาสน์หลังนี้มีแต่พลังงานบางอย่างที่กดทับผู้คนอย่างบอกไม่ถูก สิปกรณ์ละสายตาจากคฤหาสน์ตรงหน้าเพื่อมองหาเบส จึงเห็นว่าอีกฝ่ายไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ที่ห่างจากรั้วบ้านไปราวห้าสิบเมตร สายตาของเบสมองไปยังกำแพงคฤหาสน์ที่สูงท่วมศีรษะ สีหน้าแววตาดูเศร้าโศกราวกับจะร้องไห้ พี่เทนเข้าไปกันเถอะ เสียงของพรณพันธ์ทำให้เขาต้องละสายตาออกมาจากเบส จึงเห็นว่าเธอกำลังใช้มือผลักประตูรั้วใหญ่โตนั่นให้เปิดแง้มออกเพียงพอที่คนจะเดินผ่านเข้าไปได้ เขาเดินตามเธอเข้าไป ทว่าทันทีที่เท้าของเขาก้าวเข้าสู่อาณาบริเวณของคฤหาสน์ ศีรษะของเขาก็ปวดแปลบ ราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นบีบเข้าที่ขมับทั้งสองข้างอย่างแรง สิปกรณ์มุ่นหัวคิ้วพร้อมกับหลับตาแน่น ยกมือทั้งสองข้างขึ้นกุมศีรษะของตนไว้ เปล่งเสียงร้องโอดโอยออกมาอย่างลืมตัว พรณพันธ์รีบปรี่เข้าไปประคองเขาไว้ เมื่อเห็นเขายืนงนเงนราวกับจะล้มลงเต็มที พี่เทน เกิดอะไรขึ้น เบสล่ะ เบสอยู่ไหน เบส หญิงสาวร้องเรียกหาน้องชายฝาแฝด แต่ไร้ซุ้มเสียงของอีกฝ่ายแว่วมาให้ได้ยินเช่นเคย ชายหนุ่มพยายามลืมตาขึ้น เอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นพร่า เบสน่าจะเข้ามาไม่ได้ เมื่อกี้พี่เห็นเบสยืนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงโน้นน่ะ สิบปกรณ์บุ้ยหน้าไปทางที่พุทธิธรยืนอยู่ เขาสะบัดศีรษะไปมาสองสามครั้งข่มความเจ็บปวดที่ศีรษะและขมับ หันไปมองตามแนวกำแพงรั้วของคฤหาสน์หลังนี้ และเป็นดังคาด เขาเห็นกลุ่มควันสีดำลอยขึ้นจากพื้นไปตลอดแนวรั้ว จนแทบจะเรียกได้ว่าล้อมรอบคฤหาสน์หลังนี้เลยทีเดียว เขาหันกลับไปมองที่ตัวบ้าน เห็นผู้หญิงอายุราวสามสิบปลายยืนอยู่บนขอบระเบียงของชั้นสอง ควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากกาย ดวงตาดำสนิทไม่มีตาขาวจับจ้องมาที่เขา สีหน้าบิดเบี้ยวราวกับโกรธเคือง ดูจากการแต่งกายของอีกฝ่ายแล้ว เขาก็รู้ทันทีว่าไม่ใช่คนโบราณ เพราะสวมกางเกงผ้าสีน้ำตาลกับเสื้อเชิ้ตสีขาว รอยเลือดอาบย้อมเป็นทางยาวจากอกเสื้อฝั่งซ้ายลงมาจนถึงกางเกง น่าแปลก เขาเหมือนเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนมาก่อน และก็เป็นเช่นเคยที่เขาจำไม่ได้ คุณครับ ผมมาดีนะ เรามาคุยกันหน่อยดีไหม เขารู้ว่าวิญญาณของผู้หญิงข้างบนนั่นถูกสะกดเอาไว้ที่นี่ แต่เท่าที่สัมผัสถึงพลังอาฆาตรุนแรงที่แผ่ออกมาจากตัวอีกฝ่าย เขาคิดว่าเธอน่าจะถูกทำให้เป็นวิญญาณร้าย มีหน้าที่เพื่อขับไล่ หรือหลอกหลอนใครก็ตามที่คิดจะเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งแตกต่างจากอาทิตยาที่ถูกสะกดไว้ในคอนโดห้องนั้น เพราะผู้กระทำกลัวว่าวิญญาณของนักศึกษาสาวจะตามรังควาน พี่ พี่เทนมองเห็นแล้วเหรอคะ พรณพันธ์ถามเสียงสั่น มือที่เกาะแขนเขาไว้บีบแน่นอย่างลืมตัว อืม ยืนอยู่บนระเบียงชั้นสองน่ะ เขาบอกเธอไปตามตรง เห็นเธอเงยหน้ามองตาม แต่สายตายังกวาดมองไปทั่วระเบียงนั่น ราวกับพยายามจะมองให้เห็น เขาจึงบอกเธอว่า มองไม่เห็นก็ไม่ต้องพยายามมอง มันไม่ได้น่าดูนักหรอก เดี๋ยวภาพจะติดตา เธอหันมามองเขาทันที สภาพดูแย่มากเลยเหรอคะ เขาก้มมองเธอด้วยความสงสัย เพราะหากตาไม่ฝาด เขารู้สึกว่าแววตาของพรณพันธ์ดูเศร้าโศกมากกว่าหวาดกลัว หยาดน้ำที่เอ่อรื้นตรงขอบตาและรอบดวงตาเริ่มแดงระเรื่อนั่น ดูอย่างไรก็เหมือนคนกำลังจะร้องไห้ชัดๆ ไม่เท่าไรหรอก กลัวเหรือกิฟไปนั่งรอพี่ในรถก่อนดีไหม สีหน้าของพรณพันธ์เวลานี้ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เกิดจากสาเหตุใดนั้น เขาก็ไม่อาจคาดเดา จึงคิดว่าควรให้เธอไปนั่งรอที่รถก่อนดีกว่า อย่างน้อยก็ยังมีเบสอยู่เป็นเพื่อน ไม่ค่ะ กิฟไม่กลัว กิฟอยากอยู่ตรงนี้มากกว่า พี่จัดการต่อได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงกิฟ แม้ปากเธอจะพูดไปอย่างนั้น แต่มือก็ยังคงเกาะแขนเขาไว้แน่น เขาปล่อยให้เธอเกาะต่อไปแล้วเงยหน้าขึ้นมองไปที่ระเบียงอีกครั้ง ทว่าวิญญาณนั่นกลับหายไปแล้ว พวกมึงออกไป เสียงตวาดกร้าวดังก้องเข้ามาในหัวของเขา แต่ดูเหมือนพรณพันธ์จะไม่ได้ยินเพราะเธอยังมีท่าทีปกติ เขาพยายามมองหาวิญญาณตนนั้นอีกครั้งแต่ไม่เห็นอีกฝ่าย จึงลองเดินเข้าไปใกล้คฤหาสน์เพราะตั้งใจจะเข้าไปด้านในอยู่แล้ว เอากุญแจบ้านมาให้พี่เถอะ เขาแบมือขอกุญแจจากพรณพันธ์เธอส่งมันมาให้เขาจึงไขแม่กุญแจดอกใหญ่ที่คล้องอยู่หน้าประตูไม้สักบานใหญ่ตรงหน้า ทันทีที่ผลักบานประตูเปิดเข้าไปสายลมหอบใหญ่พร้อมกลิ่นอับทึบและฝุ่นละอองก็ปะทะเข้ากับใบหน้าของคนทั้งสองจนต้องยกมือขึ้นโบกไปมา พรณพันธ์ปล่อยมือที่เกาะแขนสิบปกรณ์ไว้เพื่อยกมือขึ้นมาปิดจมูกหลับตาขณะที่มืออีกข้างก็ปัดป่ายไปมาอยู่ตรงหน้าเพื่อปัดฝุ่น สิบปกรณ์ก็เช่นกันแต่เขาแค่หรี่ตาลงเท่านั้นเพราะต้องการดูสภาพภายในตัวบ้านว่าเป็นอย่างไร ทั้งสองคนค่อยๆเดินเข้าไปในตัวบ้าน โถงตรงกลางกว้างขวางเมื่อเงยหน้ามองขึ้นไปบนเพดานจะเห็นว่าเป็นโดมขนาดครึ่งวงกลม วัสดุที่ใช้ทำหลังคาโดมสามารถให้แสงส่องผ่านลอดเข้ามาได้ วัสดุที่ใช้ทำหลังคาโดมสามารถให้แสงส่องลอดผ่านมาได้จึงทำให้ภายในตัวบ้านไม่มืดทึบเกินไปนัก หลังนี้นี่กะด้วยสายตาราคาน่าจะไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านเลยนะ เขาเปรยขึ้นเบาๆขณะมองขึ้นไปบนชั้นสองซึ่งมีประตูนับสิบบานปิดไว้อยู่และทุกห้องสามารถเดินออกมายืนมองโถงชั้นล่างได้ด้วย หลังใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าต้องจ้างแม่บ้านและคนสวนกี่คนถึงจะดูแลได้ทั่วถึง สมาชิกในครอบครัวของกรผู้เป็นเจ้าของบ้านมีกันเพียงสี่คน ไม่แปลกที่อีกฝ่ายอยากจะขายแล้วย้ายไปอยู่หลังที่พอดีกับขนาดของครอบครัว มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะบ้านพักของแม่บ้านหรือคนใช้ก็แยกไปต่างหากสวนก็มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังกิบว่าสามร้อยล้านน่าจะถูกไปด้วยซ้ำถ้ารีโนเวทดีๆแล้วขายน่าจะได้สักสี่หรือห้าร้อยล้านเลยล่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็ถึงอยากได้คฤหาสน์หลังนี้มากแต่พอรู้ว่าเป็นคำสั่งตระกูลที่ตกทอดกันมาเขาถึงได้แค้นจัดขู่ว่าถ้าเขาไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังว่าจะได้ สิบปกรณ์พยักหน้าอย่างเข้าใจเพราะอย่างนั้นเจ้าตัวถึงไปจ้างให้หมอผีหรือพวกคนทรงสายดำมาทำพิธีบางอย่างกับคฤหาสน์หลังนี้ ด้วยการใช้วิญญาณผีตายโหงมาสะกดเอาไว้ และถ้าเขาเดาไม่ผิด รั้วที่ล้อมรอบบ้านหลังนี้จะต้องโรยไว้ด้วยผงกระดูกผีตายโหงเช่นกัน เพื่อให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านมีแต่ความร้อนรุ่มในอกทะเลาะเบาะแว้งและมีแต่เรื่องเดือดร้อนเข้ามาหา พี่เทนคะวิญญาณผู้หญิงคนนั้นอยู่ตรงไหนหรอ พรณพันธ์เงยหน้ามองเขา เขาจึงหันไปมองรอบๆเพื่อมองหาผีตนนั้น แต่แล้วเขาก็รู้สึกสะดุดกับคำพูดของเธอเมื่อครู่ พรณพันธ์รู้ได้อย่างไรว่าวิญญาณที่เขาเห็นเป็นผู้หญิง ในเมื่อเขายังไม่ได้บอกเธอเลยสักคำว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สิปกรยังไม่ทันได้เอ่ยปากพูดอะไร สองตาของชายหนุ่มก็ต้องเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเห็นวิญญาณผู้หญิงตนนั้นลอยลงมาจากชั้นสอง พุ่งมาทางที่เขากับพรณพันธ์ยืนอยู่ด้วยความรวดเร็ว กิบระวัง สิปกรคว้าตัวหญิงสาวมากอดไว้แน่น โดยหันหลังให้ผีตนนั้น อย่างไรเสียเขาก็มียันคุ้มกายที่ลุงเพิ่มทำเป็นตะกรุดให้เขาไว้ห้อยคอ แต่พรณพันธ์ไม่มีอะไรป้องกัน หากถูกผีสิงร่างเข้าคงเป็นเรื่องใหญ่ กระนั้นแผ่นหลังของเขายังถูกกระแทกอย่างแรง จนเซถลาไปข้างหน้า โชคดีที่ยันตัวเอาไว้ได้ มิเช่นนั้นเขาคงล้มทับพรณพันธ์ไปแล้ว เสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วคฤหาสน์ ครั้งนี้หญิงสาวคงได้ยินเช่นกัน เพราะพรณพันธ์หันซ้ายหันขวาราวกับพยายามมองหาที่มาของเสียง จากนั้นเขย่าแขนถามเขาด้วยสีหน้าราวกับจะร้องไห้ ทำไมเขาร้องเสียงดังขนาดนั้นล่ะคะ พี่เทนทำอะไรเขาหรอ เปล่านะ พี่ยังไม่ได้ทำอะไร พี่ต่างหากที่ถูกเขากระแทกหลังเอาน่ะ ว่าแต่เราเถอะไม่เป็นอะไรใช่ไหม เขาสังเกตสีหน้าของเธอ นี่ไม่ใช่ความหวาดกลัวต่อเรื่องที่กำลังเผชิญอยู่ แต่ดูเหมือนเป็นความห่วงใยและทุกข์ร้อนแทนวิญญาณตนนั้นมากกว่า อย่าบอกนะว่าพรณพันธ์มีความเกี่ยวข้องกันกับผีผู้หญิงที่เขาเจอ ไม่ใช่แค่พรณพันธ์แต่เป็นสองพี่น้องฝาแฝดนี่ต่างหาก สิปกรเห็นว่าตอนนี้ควรหลบออกไปอยู่นอกคฤหาสน์หลังนี้ก่อน เพราะวิญญาณที่ถูกสะกดหรือถูกกระทำให้ดุร้ายแบบนี้จะไม่สามารถเจรจาหรือพูดคุยกันได้ เพราะอีกฝ่ายจะไม่รู้สึกตัว และต้องทำตามคำสั่งที่ได้รับมาเท่านั้น ถอยก่อนกิฟไปวางแผนกันดีๆก่อน เขาดึงแขนเธอแล้วพาวิ่งออกจากตัวคฤหาสน์ทันที เมื่อวิ่งออกมาจนพ้นกำแพงรั้วแล้ว สิปกรจึงหันไปมองคฤหาสน์อีกครั้ง แต่ทุกอย่างที่เห็นยังคงเป็นเหมือนเดิม ไม่ต่างจากตอนที่พวกเขามาถึง แม้กระทั่งประตูบ้านที่เมื่อครู่เขาเปิดทิ้งไว้ ตอนวิ่งออกมาก็ไม่ได้ปิด แต่ตอนนี้มันปิดสนิทซะแล้ว พี่เทน เขายังอยู่ไหมคะ พี่มองเห็นเขาไหม พรณพันธ์มองเข้าไปในเขตคฤหาสน์ เขาจึงบอกเธอไปตามตรง ไม่เห็น แต่กลุ่มควันสีดำตามแนวกำแพงรั้วยังคงมีอยู่ เห็นทีคงต้องพาลุงเพิ่มมาช่วยกันดูสักหน่อยแล้วกระมัง เพราะเขาปราบผีหรือไล่ผีไม่เป็น ครั้นพอนึกถึงเรื่องนี้ เขาก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมตอนที่วิญญาณพุ่งผ่านตัวเขาไป อีกฝ่ายถึงได้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดถึงเพียงนั้น จะว่าเป็นเพราะยันคุ้มกายที่ลุงเพิ่มให้ไว้ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะยันนี้เป็นของป้องกันไม่ให้เขาถูกทำอันตราย แต่ไม่สามารถทำร้ายหรือทำลายสิ่งลี้ลับพวกนี้ พี่คงนอนที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะเพราะผีเฝ้าบ้านไม่ยอมท่าเดียวเลย แต่จะว่าไปก็น่าสงสัยแฮะ ทำไมตอนที่ครอบครัวคุณกรณ์เขาอยู่ที่นี่ถึงไม่เคยเจออะไรรุนแรงแบบนี้ล่ะ เจอแค่ผลุบๆโผล่ๆและพยายามจะให้ลูกๆของคุณกรณ์บาดเจ็บใช่ไหม มีอะไรที่กิฟยังบอกพี่ไม่หมดหรือเปล่า พี่ว่าบอกมาให้หมดเลยดีกว่าจะได้หาทางช่วยกัน พรณพันธ์หันมามองเขาด้วยน้ำตาคลอเบ้า ทำเอาเขาตกใจไม่น้อย ละล่ำละลักเอ่ยปากบอกเธอทันทีว่า พี่ไม่ได้ว่าอะไรกิฟนะพี่แค่พูดเฉยๆเพราะเราจะได้ช่วยกัน เขายังพูดไม่จบเธอก็โพล่งขึ้นซะก่อน วิญญาณที่พี่เห็นคือแม่ของกิฟเองค่ะ สิปกรณ์อ้าปากค้างทันทีที่ฟังจบ เขาพูดไม่ออกเพราะไม่รู้จะเริ่มต้นพูดอะไร ทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่าพรณพันธ์เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเสียบิดามารดาไปตั้งแต่อายุยังน้อย วิญญาณผู้หญิงที่เขาเห็นเมื่อครู่ก็อายุราวสามสิบปลาย ก็หมายความว่าหลังจากที่มารดาของเธอเสียชีวิต วิญญาณก็ถูกสะกดไว้ด้วยการจองจำให้เป็นผีเฝ้าที่แบบนี้มาร่วมสิบกว่าปีเลยหรือ เขาเผลอใจลอยเพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องวิญญาณผู้หญิงตนนั้นจนกระทั่งพรณพันธ์จับแขนเขาเขย่าเบาๆพี่เทนช่วยแม่ของกิฟหน่อยได้ไหมคะกิฟขอร้องล่ะแม่กิฟติดอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วไม่มีใครช่วยได้เลยกิฟลองไปมาหลายที่แล้วแต่บางที่ก็เป็นพวกมิจฉาชีพไม่ได้เป็นหมอผีจริงๆที่แก้ไขได้ มันรับเงินไปแล้วก็ชิ่งเมื่อก่อนกิฟหาเงินได้เท่าไหร่ก็หมดไปกับเรื่องนี้แต่ก็ไม่เคยช่วยแม่สำเร็จเลย แล้วทำไมกิฟถึงคิดว่าพี่จะช่วยกิฟได้ล่ะ เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าพรณพันธ์รู้เรื่องที่เขารับจ้างนอนมาก่อนหรือไม่ หรือเธอเพิ่งจะรู้หลังจากที่มาทำงานในบริษัทอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว สายตาของเธอกลอกไปมาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเสียงแผ่วว่า ก็กิฟเห็นในเว็บบอร์ดนั้นเขาบอกกันว่าพี่ของจริงพี่แก้ไขเรื่องแบบนี้ได้จริงกิฟก็เลยให้เบสไปหาดูว่าพี่อยู่ที่ไหนถึงได้รู้ว่าพี่ทำงานอยู่บริษัทนี้ กิฟเอาชื่อบริษัทไป search ดูเห็นในเว็บหางานลงไว้ว่าบริษัทนี้กำลังรับสมัคร เอ อี กิฟก็เลยรีบสมัครไปเพราะตอนนั้นกิฟกำลังหางานใหม่พอดี สิปกรณ์ลอบถอนหายใจแผ่วที่แท้เธอก็รู้เรื่องของเขาอยู่ก่อนแล้ว มิน่าเล่าตอนที่เขาชวนให้มาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวในงานพิเศษเธอถึงได้ยิ้มแป้นปานนั้นที่แท้ก็มีเป้าหมายอยู่ในใจแล้วนี่เอง จะว่าไปเบสก็นับว่าเก่งที่หาเขาเจอจนได้ไม่รู้ว่าระหว่างผีหรือวิญญาณด้วยกันจะมีแหล่งข่าวเหมือนคนหรือเปล่า คิดได้ดังนั้นจึงหันไปมองเบสที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่อยู่ที่เดิมซะแล้ว อ้าวเบสไปไหนแล้วล่ะ สิปกรณ์หันมองไปรอบๆเพื่อมองหาน้องชายฝาแฝดของพรณพันธ์ แต่ก็ไม่เห็นวี่แววว่าอีกฝ่ายจะไปยืนแอบอยู่ที่ไหนเพราะต่อให้เบสหลบในพงหญ้าเขาก็ต้องเห็นควันสีดำที่ลอยฟุ้งรอบตัวอีกฝ่ายอยู่ดีแต่นี่ไม่เห็นเลย เบสไม่อยู่เหรอคะ แล้วมันไปไหนล่ะจะอยู่ในบ้านก็ไม่น่าใช่นะคะเพราะเบสเข้าบ้านหลังนี้ไม่ได้ พรณพันธ์ลองตะโกนเรียกพุทธิธรเพราะตนมองไม่เห็นอีกฝ่ายแต่ก็ไร้เสียงตอบกลับใดๆเข้ามาในหัว พี่ว่าเรากลับกันก่อนดีกว่า ขอพี่ไปปรึกษากับลุงเพิ่มก่อนว่าจะทำอะไรได้บ้าง หัวคิ้วของพรณพันธ์ขมวดเข้าหากันเล็กน้อย สีหน้าคล้ายกังวลใจขณะมองไปรอบบริเวณที่ยืนอยู่ก่อนเอ่ยขึ้นว่า กิฟรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะรู้สึกเหมือนเบสกำลังแย่ สิปกรณ์ได้ยินอย่างนั้นก็อดกังวลไปด้วยไม่ได้ เขาเคยได้ยินมาว่าคนที่เป็นฝาแฝดกันมักจะมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงถึงกันได้ ซึ่งหากพรณพันธ์รู้สึกอย่างนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าเบสกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ หรือเบสจะหาทางเข้าไปในบ้านจนได้เพราะอยากเจอแม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นเบสจะเป็นอันตรายมากเลยนะเพราะแม่เราโดนสะกดไว้อยู่จำใครไม่ได้หรอก เขาถอนหายใจแผ่วหันไปเอ่ยกับหญิงสาวว่า กิฟไปนั่งรอพี่ในรถก่อน พี่จะลองเข้าไปดูในบ้านอีกทีแล้วก็ห้ามลงจากรถเด็ดขาดเข้าใจไหม เขาหยิบรีโมทรถจากกระเป๋ากางเกงมากดปลดล็อกเพื่อให้เธอเข้าไปนั่ง จากนั้นก็กลับเข้าไปในคฤหาสน์อีกครั้งหนึ่ง พรณพันธ์เข้าไปนั่งในรถมองสิปกรณ์ที่เดินเข้าไปในตัวคฤหาสน์ด้วยความเป็นห่วง เธอกับน้องชายฝาแฝดมาที่นี่หลายครั้งแล้วและทุกครั้งพุทธิธรจะพยายามเข้าไปข้างในเสมอ แต่ก็ไม่เคยสำเร็จแม้แต่ครั้งเดียว ขณะที่เธอสามารถเดินเข้าไปได้ทุกที่ในตัวบ้านแม้กระทั่งชั้นสองของคฤหาสน์เธอก็ไปสำรวจมาแล้วทุกห้อง เพราะตราบใดที่เธอไม่ได้ก้าวขาเข้าไปในโลกคนตายเธอก็ไม่สามารถมองเห็นวิญญาณใดๆและผีตนไหนก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้เช่นกัน เบสแกอยู่ไหนน่ะ เธอลองเรียกพุทธิธรอีกครั้งแต่ก็ไร้เสียงตอบกลับเช่นเคยซึ่งเธอจะไม่กังวลเลยหากว่าหัวใจจะไม่เต้นกระหน่ำรัวเร็วแบบนี้ เพราะนั่นหมายความว่าฝาแฝดของตนกำลังตกที่นั่งลำบาก ในเมื่อมองด้วยตาเปล่าแล้วไม่เห็นอะไร ฉะนั้นก็เหลือเพียงวิธีเดียวที่จะมองหาพุทธิธรได้ พรณพันธ์หลับตาลงแล้วนึกถึงอีกฝ่ายทันที ไม่นานนักอากาศร้อนอบอ้าวในรถก็พลันแปรเปลี่ยนเป็นเย็นยะเยือก หญิงสาวจึงลืมตาขึ้นเพราะรู้ว่าเวลานี้ตนได้เข้ามาในโลกของคนตายแล้ว เธอไม่กล้าก้าวลงจากรถเพราะรู้ดีว่าตราบใดที่ตนยังนั่งอยู่ในนี้ตนจะปลอดภัยเพราะรถของสิปกรณ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ดังนั้นพรณพันธ์จึงทำได้เพียงมองผ่านกระจกรถไปรอบๆบริเวณนี้เท่านั้น แต่กลับไม่พบเงาร่างที่คุ้นเคย แต่แล้วสายตาของหญิงสาวพลันสะดุดเข้ากับบางสิ่งใต้ต้นไม้ใหญ่ มันคือกลุ่มควันสีดำที่รวมตัวกันจนมีรูปร่างคล้ายคน เพียงแต่ไม่มีใบหน้าเท่านั้น เธอยืดตัวไปข้างหน้าเพื่อพยายามเพ่งมองให้ชัดว่าคืออะไรกันแน่ เพราะหากเป็นวิญญาณ เธอก็จะเห็นเป็นเหมือนคนปกติที่เดินไปเดินมา แต่สถานที่แห่งนี้นับว่าแปลกประหลาด เพราะเธอกลับไม่พบวิญญาณแม้แต่ดวงเดียว ทันใดนั้นพรณพันธ์ก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตื่นตระหนก เพราะเมื่อกลุ่มควันสีดำนั่นจางลง วิญญาณของพุทธิทองก็ปรากฏขึ้น แต่อยู่ในสภาพที่ถูกมัดแขนขา และมีผ้ายันปิดปากเอาไว้อยู่